ครับผมก็สวัสดีทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ครับผมสวัสดีครับ ผม ชื่อประยงค์ กาสาหรือว่าชื่อโจครับก่อนที่จะรู้จักกับ ของไลออนมอนี่ตัวผมเองก็มีปัญหาสุขภาพครับผมโดยที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายครับผมท้องผูกประมาณ 3-5 วันก็ไม่ถ่ายครั้งหนึ่งครับ ผมจากนั้นเราก็ปล่อยตัวแบบไม่คิดว่าจะเป็นอันตรายกับตัวเราครับจนกระทั่ง มาวันหนึ่งมันเกิดสำแดงโดยที่ว่าเหมือนเราอะคล้ายๆเป็นฝีอะครับบวมเท่ากับลูกมะนาวเนี่ยครับบวมแล้วเวลาเราเดินเราต้องบิดเดินแบบนี้ครับมันเดินไม่ได้เวลานั่ง
ไหนเดินยังไงเดินยังไงเดินยังไง
เดินอย่างนี้ครับเวลาเดินครับผมเวลานั่งก็ต้องนั่งตะแคงข้าง
อืม
เพราะว่า มันเจ็บมันนั่งไม่ได้แล้วต้องใช้ฟูกครับรองเพื่อที่ให้เรานั่งได้ครับ
อืม อืม
จากนั้นเสร็จพอเป็นแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่ทำได้คือเราก็ไปหาหมอไปซื้อยาแก้ปวดตามร้านขายยามาทานทานเสร็จปุ๊บได้ประมาณสัก 3-4 วันก็โผล่มาอีกโผล่มาแบบนี้ครับจนกระทั่งแบบ มันไม่ไหวก็เลยไปหาหมอพอไปหาหมอหมอตรวจอาการเราก็เลยบอกว่าสิ่งที่คุณเป็นน่ะคือไม่ได้ติดเชื้อจากการเข้าห้องน้ำแต่คุณ ติดเชื้อจากระบบทางเดินอาหารคุณระบบขับถ่ายเป็นยังไงผมบอกว่าผมมีปัญหาเรื่องท้องผูกครับอ๋อเขาเลยบอกสิ่งที่เป็นคือหมอบอกว่าผมเป็นฝีกันสูตรหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าฝีในระบบลำไส้ครับ
อืม อืม
ครับตรงจากนั้นเสร็จปุ๊บผมก็หมอก็เลยบอกว่าสิ่งที่อยากหายก็คือคุณต้องผ่าเอารากฝีนี่ออกถึงจะหายพอหมอจากการผ่าเขาบอกว่าแต่ก็ไม่ได้ผ่าครั้งหนึ่งนะต้อง 2-3 ครั้ง
อืม
ก็โอเคก็เจ็บตัวก็คิดหนักอยู่แต่พอบอกว่าค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ 75,000 จากโรงพยาบาลพญาไทก็เลยแบบ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
75,000 ครับ เลยคิดหนักมากเลยครับตรงจุดนั้นก็โอเคขอยาแก้อักเสบไปทานก่อน
อืม
พอได้ยาแก้อักเสบมาทานก็ได้ประมาณอีก 5-6 วันก็เกิดอาการเหมือนเดิมอีกครับ
ครับ
จากนั้นก็เลยไม่ไหวแล้วคราวนี้เท่าไหร่ก็ต้องผ่าก็เลยตัดสินใจไปผ่าโรงพยาบาลกรมชลครับ
อืม
พอผ่าเสร็จปุ๊บ บอกตรงเลยนะครับว่า ตอนมันบวมมันปวดเราว่าเราทรมานแล้วแต่ตอนฉีดยาชานี้ทรมานหนักกว่าครับ
อืม
แต่พอเราฉีดยาชาเสร็จปุ๊บว่าทรมานแต่ตอนหมดยาชานี้หนักครับ
อืม
หนักหนักหลังจากนั้นยังไม่พออีก เพราะว่าอยู่ตรงมันเริ่มอยู่ตรงตูดเราใช่ไหมฮะ
ครับ
เวลาเราฉี่ เราจะขมิบใช่ไหมฮะมันขมิบเจ็บแต่เวลาฉี่นี้ถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บแต่ยังไม่หนัก
เดี๋ยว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  เป็นฝีชันสูตรที่ก้น
ขมิบ ใช่ครับ
เวลาฉี่ มันขมิบ
ขมิบ ใช่ครับ
มันขมิบอะไรวะพี่
ขมิบตูดครับ
อ๋อเหรอ
ก็จะสุด
เออ
ใช่ครับ
อ่า
ก็แบบทรมานครับแต่ว่าฉี่หนักแต่ยังไม่หนักเท่าตอนขับถ่ายครับ
อ๋อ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 
เพราะตอนขับถ่าย ผมไม่ได้เป็นผู้หญิงนะครับเวลาผ่าท้องคลอดแต่ว่าเราคงรู้สึกว่าเวลาเราเบ่งกับแผลที่เรา มันเย็บใช่ไหมฮะ
อืม
ตรงนี้ทรมานครับบางทีเรานั่ง ขับถ่ายไปนั่งร้องไห้น้ำตามันไหลครับมันเจ็บมันปวดครับ หลังจากที่เรารักษาแผลมาได้ประมาณสัก15 วันครับ
15 วัน
ใช่ครับแผลก็เริ่มดีขึ้นแต่สิ่งที่ไม่ดีก็คือไอ้ฝีมะลำไส้โผล่กลับมาอีกครับ
โผล่อีกแล้ว
โผล่มาอีกก็เลยได้ไม่รู้ทำไงคราวนี้ก็เลยลองได้มารู้จักกับของ PhyTO-S ของเราก็รู้จักคนที่เขาแนะนำให้ก็เลยบอกว่าผมมีปัญหาที่สุดคือปัญหาระบบขับถ่ายครับ
เดี๋ยวก่อนพี่โจก่อนที่พี่โจจะมาเจอสินค้า PhyTO-S ของไลออนมอร์เนี่ย พยายามหาทางช่วยเหลือตัวเองให้พ้นจากอาการทรมานจากการปวดเนี่ยวิธีทางอื่นมีบ้างไหมครับ
มีครับ
อืม
หนึ่งก็คือซื้อยาระบาย
อืม
สองก็คือซื้อตามเซเว่นยาดีท็อกครับแต่ก็ไม่ได้ผลครับคือมันไม่สุดมันไม่ฟินครับ
ครับ อืม
จนกระทั่งได้มาทาน PhyTO-S วันแรกวันที่สองวันที่สามครับ สิ่งที่เราอุ้มอยู่ในท้องมาประมาณ 4-5 กิโลนี่เหมือนกับเขื่อนแตกครับ
อืม
มันเบาวันนั้นอ่ะวันที่สามประมาณอยู่ 4-5 รอบครับแบบโอ้โหฟินมากครับ
อืม
หลังจากวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าไอ้ฝีนั้นกลับมาอีก
อ้าว
กลับโผล่มาอีกแต่สิ่งที่ดีคือหนึ่งเราไม่ปวดเหมือนเดิมครับ
อ๋อ
ปวดน้อยลงพอได้ประมาณ 2-3 วันฝีแตกหัวฝีแตกก็เลือดไหลนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรจากนั้นก็ แตกๆอย่างนี้ประมาณ10 ครั้งครับ ที่อยู่ในลำไส้แตก10 ครั้งพอแตก10 ครั้งหลังจากวันนั้นจนวันนี้ก็2 ปีครับฝีผมไม่กลับมาและสิ่งที่ผมได้กลับมาอีกอย่างก็คือน้ำหนักตัวครับจากน้ำหนักตัว 79 80 ทุกวันนี้เหลืออยู่แค่ 74 75 ครับ
โอ้ ย
ดีใจมากเลยครับและถึงวันนี้จึงอยากจะบอกทุกท่านเลยครับว่า ทุกท่านที่ยังไม่ทานครับไม่ต้องกังวลว่าเวลาไม่ทานเราจะไม่ขับถ่ายผมเองนี่ก็เมื่อก่อนก็กังวลแต่พอสุดท้ายปุ๊บวันไหนเราดื่มหนักเราลืมทานตื่นเช้ามาก็ระบบขับถ่ายยังเหมือนเดิมครับจึงอยากจะขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆของ PhyTO-S เราครับขอขอบคุณครับ
โอเค แล้วพี่โจดูหล่อขึ้นกว่าเดิมไหม
ก็ว่าน้ำตาจะไหลอยู่ครับเวลาทำ
โอเค